สวัสดีครับวันนี้พามาดู คูโบต้า et เก้าห้า ตัวแรงของเราครับมีอาการน้ำมันรั่วตรงบริเวณก๊อกน้ำมันครับก๊อกน้ำมันเนี่ยหลวมครับเวลาเราเนี่ยเห็นไหม เวลาเรากดเข้าเนี่ยน้ำมันซึมบอกแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาแก้ไข กันนะ ไอตัวนี้เนี่ยก๊อกน้ำมันนะครับมันจะมี ตัวสกรูไขควง อยู่บริเวณข้างๆเนี่ยตรงนี้นะ ให้เราขันออกมาเลยครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะขันออกครับต้องเอา คีมล็อกมาหนีบไว้ก่อนนะ หนีบสายไว้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันมันรั่วครับโอ้ยสายแข็ง ซิมหายแล้วทีนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร น้ำมันเราจะหมดถังแล้วไม่เป็นไรอ่ะ เอาออกเลยดีกว่าครับ เนี่ย มือข้างหนึ่งกดไว้ครับ แล้วขันอันนี้ออกมา จับหลังจากนั้นก็ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมา โอ้มันดีนะตัวนี้ ดีมากครับ ไอตัวนี้มันไม่ออกมาด้วยนะเออ สุดยอด มันก็กันน้ำมันไว้ส่วนก๊อกนี้ ก็สามารถดึงออกมาได้เลยมันจะมีสปริงอยู่ครับสปริงตรงนี้ สิ่งที่ทำให้น้ำมันมันรั่ว มันจะเป็นเพราะโอริงตัวนี้ครับ มันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ รถมันก็หลายปีแล้วเนาะ เนี่ย มันเริ่มแข็งตัวแล้วโอริงตัวนี้ เดี๋ยวผมจะงัดออกครับ โอ้โหแข็งจนฉีกขาดเลยครับเพื่อนๆนะผมงัดออกมาเนี่ยเห็นไหม แข็งโป๊กครับนี่แหละฮะเหตุผล สาเหตุครับที่ทำให้โอลิง อ่าที่ทำให้น้ำมันมันรั่วนะครับ เป็นเพราะโอลิงนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวใหม่ครับ และนี่คือโอลิงชุดของเรานะครับมาเป็นกล่องแบบนี้เลย นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดหาขนาดครับมันมีหลายขนาดนะกล่องโอลิงตัวนี้ ผมซื้อมาเอาไว้ใช้เนี่ย จะ เข้า สามปีกว่าแล้วครับ เราต้องหาขนาดให้มันเหมาะสมครับ เนี่ยขนาดเท่ากันเลยครับปี หาง่ายครับหาง่ายมีทุกทุกขนาดเลยเพื่อนๆนะ มีทุกขนาดเลย ให้เราดันใส่เข้าไปครับทีนี้ ชืบ เพื่อป้องกันการฉีกขาดของโอลิงครับ ก่อนที่เราจะประกอบตัวใหม่เข้าไปเนี่ยให้เราทำการ ชโลมมันนิดหน่อยนะครับเอาน้ำมันโซล่าของเรานี่แหละเรียกภาษาบ้านๆก็โซล่านี่แหละครับ จุ่มลงไปนะจุ่มโซล่าซะก่อนครั้งแรกเนี่ย ป้องกันการฉีกขาดครับ ล้างทำความสะอาดมันนิดนึงครับ เชือบ เฮ้ย ไอตัวนี้ป้องกันไอ อย่าให้มันหายนะสปริงเนี่ยเอออ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปก็นำไปประกอบ ก่อนที่จะประกอบเราต้องเช็ดทำความสะอาดรูของมันก่อนครับ ต้องหา อะไรไปแย่ เช็ดตรงบริเวณขอบรูเนี่ยนะมันจะมีพวกดินอยู่ครับ เช็ดออกครับ ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญครับกับระบบน้ำมัน อ่าเรียบร้อย ต่อไปประกอบเข้าไปเลยครับมันจะมีบ่าของมันอยู่เนี่ยเห็นไหม บ่าตรงนี้ มันจะเป็นบ่าล็อกน็อตอยู่นะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับ ก็ให้เราดันเข้าไป เอาใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลย ถ้าไอ้ตัวนี้ มันหลวมเราก็ดึงสปริงออกมาได้ครับ ดึงสปริงให้มันยืด ต่อไป ดันเข้าเลยครับทีนี้ ค่อยๆดันเข้านะ เราอย่าไปดันแรงครับ กด รีบขันตัวนี้เข้าไป ขันน็อตน่ะ น็อตขันให้ตึงๆก็พอครับน็อต ไม่มีหลุดครับทีนี้ เราใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ลองเทสดูด้วยนะ การปิดเปิดเป็นไงบ้างปิดเปิดปกติหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ ตัว O เนี่ย Open นะฮะย่อมาจาก Open ส่วนตัว C ด้านใต้เนี่ยจะเป็น Close หรือปิดเบยภาษาอังกฤษ Close เพิ่นว่าได้ Close <laughs> อ่ะเช็ดทำความสะอาดก่อนครับ เรียบร้อยเชือบ ไม่รั่วนะครับทีนี้ไม่รั่วไม่ซึม เนี่ยใครที่ มีปัญหา สำหรับ ก๊อกน้ำมันรั่วก็อย่าลืมเช็คตรงนี้นะส่วนทีเด็ดของเราครับ ตัวโอลิงเนี่ย ผมจะมีอยู่สองกล่องครับ กล่องแรกมันจะเป็นเหมือนโอลิงตัวหนาน่ะ และอีกตัวก็จะเป็นโอลิงแบบบางฮะ ก็จะมีให้เลือกสองแบบสองขนาดตัวนี้จะเป็นตัวหนา มันมันหนาความหนาความมันเนี่ยความหนาความบางเนี่ยมันแตกต่างกันไม่มากนะครับสำหรับสองกล่องนี้ถ้าจะให้ดีซื้อไว้สองกล่องเลย สี ฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยกับสีแดงครับ มีทั้งหมดหลายรุ่นหลายเบอร์ครับตามตารางนี้เลยครับถ้าหากใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันได้ครับ พิกัดการสั่งซื้อ